โอ้ไม่ต้องหรอก รูปร่างอย่างอีแรงก็พือปีกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ร้องตอนหลังเขาเก็บเต็นท์แล้วเนี่ยนะ ฮะ แหมต้นมะขามก็ดูสิ ชอ ลำไย เออ ใบ จำปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดมาบันดาลดลให้ท่านทุกคนโชคดี
ช่อลำไยเอ้ยใบจำปี ช่อลำไยเอ้ยใบจำปีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลมาบันดาลดลให้ทุกคนโชคดี ช่อลำไยเอ้ยใบจำปี ช่อลำไยเอ้ยใบจำปีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลมาบันดาลดลให้ทุกคนโชคดี
ขอกราบสวัสดีหลวงพี่หลวงพ่อ ชาวพุทธนั่นหนอที่มา ทั้งคุณนายคุณนา พอเจอหน้าสวัสดี ว่าหนึ่งปี หนึ่งครั้ง หรือก็ได้ตั้งใจมา สัปดาห์วิสาขบูชา เราก็มาที่นี่ณเวทีสะท้อนธรรมก็ให้ความงามสง่า ทั้งโลกทั้งธรรมนั้นนา มาไตรตรองตรึกตราอีกที ว่าโลกนั้นอยู่คู่ธรรมนะก็เหมือนดังน้ำคู่ปลา เหมือนดังฝนคู่กับฟ้า รู้มา ชั่วนาตาปี ฉะนั้นการบันเทิง เริงรมฝ่ายผู้ชมกับผู้แสดงสัมผัสกันนะเหนียวแน่นแข็งแรงไม่นายแน่จากนี้มาพบหน้า พบตา สัปดาห์วิสาขะ เราก็มา วิสาขะ เอาธรรมะที่ดีๆถ้าอยากได้ธรรมะที่ดีๆก็มาเวทีสะท้อนธรรมะประกอบธรรมะปะกับร้องรำมาแล้วท่านได้ทำตามวิถี ถ้าโลกนี้เงียบนักเงือฉันไม่อยากจะคิดว่า ไม่รู้เลยว่าวันหน้า จะไปเจอบรรยากาศที่พาเงียบฉี่ฉะนั้นก็คู่กันไป ได้ปล่อย กายใจบางเวลาถึงห่างธรรมะแต่ยังใกล้สัมมาก็นับว่าบุญยังมี วันนี้หลวงพี่โจอีท่านเรียกหา ในสัปดาห์วิสาขะขวัญจิตนั้นเป็นฆราวาสแต่ก็อยู่คู่กับพระเพราะท่านให้ธรรมะไว้เต็มที่เรามีธรรมะอยู่ในใจถึงลำบากกายก็ไม่ลำบากถึงแม้จะทุกข์ถึงแม้จะยากถึงแม้จะหนักก็ไม่หนีเพราะยังมีธรรมะในใจบ้างก็พอจะตั้งสติได้ฉะนั้นเราชาวชนคนหญิงชายให้อยู่ใกล้ๆไว้ละดี เรามีพุทธศาสนา เป็นโอกาสนะเรานักหนา เรามีสิ่งที่ อยู่ให้บูชา บรมศาสดา ให้สิ่งดีๆ
ชอบใจเอ้ยไปจะมีเออชอบใจเอ้ยไปจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลมาบันดาลดลให้ทุกคนโชคดี
เกลียวเลยดีกว่าเกลียวเลย
เกลี้ยวเกลี้ยวเลยเหรอ
อย่าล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 า เฮฮาไม่น่าจะดู อย่าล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 า เฮฮาไม่น่าจะดู ชอบแบบควายใบมาฟอน่ารักจริงหนอแม่ชอบเลนู
ลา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  เฮฮาไม่น่าจะดูลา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 เฮฮาไม่น่าจะดูชอบไปไปมาบอกชอบไปไปมาบอกน่ารักจริงน้องไม่ชอบเรนูลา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 เฮฮาไม่น่าจะดูลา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 เฮฮาไม่น่าจะดูชอบไปไปมาบอกชอบไปไปมาบอกน่ารักจริงน้องไม่ชอบเรนู
เฮ้ย
โอ้ยไม่ได้เล่นอะไรเขาขอลำให้เต็มที่สักหน่อย
ไม่ใจเอวอ่อนดีนะ เรียกมือกวักมองไปผู้หญิงที่ไหนกันแล้วนี่
มาเจอกันวันนี้สวัสดีจ้าเมนู
แม่นากลมผมสั้นอ้วนจนมันจุกอก
ดูหน้าตาตลกตลกเหมือนดังกับนกมีหู
แม่คนริมนุ่นยิ้มเก๋คงจะเทเข้าท่า
ผมรู้สึกนึกอิจฉาเพราะในตาเธอเจ้าชู้
ชื่อขวัญจิตใช่ไหมนางดูรูปร่างดูสวยสม
ดูคิ้วกระต่อคอกระกลมเหมือนดังขนมถ้วยฟู
แม่นากลม
ถามจริงอ่ะผู้หญิงบ้านแกคอแบนหมดเลยเหรอยังกับงูแผ่แม่แบ้เลยเหรอ
เรียก
คอกลมท่านเป็นคนดูก็ขอบ หลวงพ่ออย่าคอกลม
ไอโยก็มายืนให้เขาพูดอยู่ได้ก็บอกมาที่วันเนี้ยชมว่าคอกลมเหมือนถ้วยฟูสวยไงไอ้เฟอร์
ชื่อขวัญจิตใช่ไหมนางดูรูปร่างดูสวยสมมา
ดูคิ้วกระต่อคอกระกลมมันดังขนมถ้วยฟ
แม่หูน้ากลมผมยาวอะดูเหมือนชาวมาเล
ดูหูตาก็เล่เล่เหมือนนางเอกดีเกฮูลู ลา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 เฮฮาไม่น่าจะดูลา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 เฮฮาไม่น่าจะดูชอบมาไฟไกลมาฟอชอบมาไฟไกลมาฟอน่ารักจริงน้องไม่ชอบเรนู
แม่สวยสด
ให้ฟังคำกรคอนแกมของพวกเจ้าแย้มชมยง
ฉันยืนฟังยังงงแม่พวกเองนั้นคงจะไม่รู้
ไอ้พวกนี้มันไม่รู้ฤทธิ์ที่ลูกน้องควันจิตตีประจัน
เป็นแม่เพลงเมืองสุพรรณนะเข้าขั้นบรมครู
มาติเตียนตุกติกติบุคลิกลักษณะ
ร้องอะไรไร้สาระจะเอาชนะหรือไอ้หนู
จะเอาชนะหรือเอาแพ้ ไหนบอกให้แน่กันมาสักนิดนะ
น้องขวัญจิตกำลังฟิตมาขนฟู
ลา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  เฮฮาไม่น่าจะดูลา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 เฮฮาไม่น่าจะดูชอบมาบอกเราก็ดังมา ชอบมาบอกเราก็ดังมาความดังมาว่าถูกบ้านถูกสวัสดีจ้าพี่แกฉันขอแก้
เราทำเฮ้ยไปเล่นไปเล่นคู่เลยวะ
อ้าว
ทำไมให้เราเดียวเอง
สวัสดี สวัสดีจ้าพี่แกฉันขอแก้กันดูสักครั้ง
คนฝืนยืนฟังแม่มันช่างร้อนหู
มีติมีชมคารมร้ายช่างคมคายตะครัว
ติลูกฉันว่าลูกชั่วในตัวของตัวทำไมไม่ดู
เส้นผมบางภูเขาเงาของเจ้าไม่รู้จัก
เอาแค่ปลาให้หน้าหักตกปลาถึงหู
ฉันรู้สึกนึกชะงนมาเจอพ่อคนนี้เงา
ไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกมองเงาบางละอีกเท่าหัวงู
มีมาตั้งสีหน้าดูแล้วช่างพอใจ
เธอเป็นลูกเต่าเล่าใครบ้านอยู่ไหนจ๊ะแม่หนู
แม่งามงดหมดทุกอย่างแม่ท่าทางดูเจ๋ง
แม่โอ้โหงงแห่งมันดังกับเพลงปลาทู
เธอทำผมหยิกหงิกโต
ถึงรูปไม่หล่อแต่ก็น่าดู
เธอทำหน้าเชิญฉันเกิดความ
ผมเป็นคนคุมมาที่มันเป็นอาลูกคู่
เธอทำเต้ทาแม่น่าชะโงก
แม่ฉันสักสมอย่ามาคนลุกสู้
ฉันเป็นหนุ่มน้อยนะเธอไม่เข้าใจ
ก็เป็นหนุ่มใหญ่เรื่องอะไรเราไม่รู้
ก็ตั้งหมุดวางปึงอะเขามองมึงอยู่ร่ำไป
นั่นแหละเขาแกล้งทำเป็นไก่
ทำไมวะ
แต่ว่าหัว ใจเขารักกู เฮ้ยยังไม่รับแล้ว
ถูกต้องถูกต้องเป็นที่สุดเลย
นั่นไงนั่นไง
ในคณะเนี่ยคุณรักหมดเลย
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยไหมล่ะแม้แต่ท่านผู้ชมเขาก็รักแกหมดนั่นแหละ
นั่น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 
อ่าเคยรู้จักมันบอกรักฝุดฝุด
โอ้จริงจริงจริง
รักจุงเบย
รักจุงเบย
แล้วแล้วอยากจะตึกตึกตึกเงี้ย
รักจริงๆเมื่อกี้ตำรวจตำรวจถามหาสำลีกันสงสัยรักสำลีอีกแล้วล่ะ
แล้วตำรวจเป็นไงผมเห็น เห็นผมสะพายกระเป๋าไม่ได้ชอบคนอย่าง คนอย่างผมมันน่ากลัวตรงไหนแก
คุณละครเล็ก
เฮ้ยพายกระเป๋าเสื้อผ้ามาให้น้องอะไรอ่ะกระเป๋าครับไอ้ไหนมาดูหน่อยสิ
อะไรนะ
รูดนะเจอกางเกงเจอจงกระเบนไปแล้วเจอขัดแล้วไม่รู้จะหาอะไรแม้แต่ค้นไปหน่อยเจอมาสี่ร้อยเมตรเลยเนี่ย
คนตื้นไปเลยใช่ไหม
นานไหมอ่ะ
โอ้โห แหมเขามองไอ้คนนั้นไอ้คนนี้บอกว่าดีใช่ไหม
เอองั้นเดี๋ยวฉันรอแถวนี้แหละ งั้นเอาตังค์ให้แม่ไปก่อนนะ
แต่ว่าเขามองไปในความหมายเออหัวใจนะเขารักกู
โอเค เออจ้า
ทำไมจึงพูดได้ถูกต้องอย่างนี้เราสำลีเธอจ๋า เนี่ยคนที่เขาได้มารักแกหนักหนาเลยไอ้หนูเขารักแกหมดตัวหมดใจอยากจะเอาแกไปกลางถนนนะแล้วก็ปล่อยให้แกนั้นคลานไม่เหมือนคนให้รถยนต์มันเหยียบให้อยู่ เอาไม่ให้ไปกายบริหารออกกำลัง ออกกำลังช้า
เขา เขาเห็นสำลีเป็นแมงสาบมั้ง
มันน่ารักน่าใครแม่ใครใครก็รักเลยถามผู้คนที่นั่งชมอยู่ส่วนมากว่าน่ารักก็บอกให้รู้ถ้าสำลีน่ารักละหรือช่วยปรบมือให้ฉันสักที
คิดก่อนคิดก่อน
อ่าก็ต้องคิดคนไทยเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ผลีผลามคนไทยที่จะทำอะไรก็ต้องคิดก่อน
เอากันแบบนี้ดีกว่าง่ายๆไม่ได้บังคับกันฟังผมสักนิดหนึ่ง
อ่า
เวลาขวัญจิตร้องปั๊บก็ให้ตบมือให้หน่อยนะใครปรบมือนะครับเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
โอ้พูดเพราะ
สำหรับท่านที่ไม่ได้ตบนะครับพอออกนอกรั้วไปปั๊บระวังตัวกันเอาเอง
เอาเอาเนี่ยเริ่มว่าเริ่มว่าเอาถ้าสำลีไม่น่ารักละหรือถ้าสำลีไม่น่ารักละหรือขอเสียงปรบมือสักครั้ง
เอาให้เขาฟังผิดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว งวดแรกเขาบอกว่าถ้าสำลีน่ารักนะหรือให้ตบมือให้หน่อยเออก็พอตบนะก็มันชื่นใจอีเมื่อกี้เขาถามว่าไทยลีไม่น่ารักนะหรือช่วยตบมือหน่อยทำไมแกอยากจะเดินทางกลับบ้านระวังตัว
ไปโทษเขาได้ไงเมื่อกี้แกบอกว่าไงบอกว่าถ้า นะใครที่ตบมือขอให้กลับบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพ
ฟังด้วย
ถ้าไม่ตบมือ กลับบ้านระวังตัวให้ดี
ให้เขาฟังด้วยทุกท่านฟังด้วยว่าขวัญจิตเขาถามยังไง
เอาละอย่างน้อยก็รู้แล้วนี่ว่าสำลีเขาน่ารัก เขาดีทั้งตัวดีทั้งปากถ้าหากว่าเปรียบเป็นสุนัขแล้วฉันไม่รู้ถ้าเปรียบไม่อีกบอกไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เวลานั้นนอน้อยนักท่านที่รักเจ้าขา ขวัญจิตต้องทำเวลาเห็นจะต้องลาท่านผู้ดูเห็นจะต้องลากันก่อนปีหน้าค่อยย้อนกลับมา ในสัปดาห์วิสาขบูชามาเจอหน้ากับพวกหนูหนู หนูเหรอ ขอบคุณนะคะโอ้ยถ้ากลับไปเป็นหนูอีกไม่เอาแล้วลำบากแก่แล้วค่อยสบายหน่อยไม่ค่อยทำอะไรอีตอนยังสาวๆเขาใช้งานตอนแก่นี่เราใช้แก้แค้นมั่งตอนนี้ใช้แล้วยังไม่มีใครเข้าบ้านเหลือตัวเดียวเนี่ยมันทนทนทน เมื่อเวลาก็น้อยนักหนาเห็นจะต้องลาแฟนๆคิดถึงคิดถึงเหลือแสนก็ต้องลาแฟนๆที่ดู ให้อยู่ดีมีสุขชีวิตสนุกสบายให้ชีวิตนะมีกำไร เงินทองมากมายอู้ฟู ทำกิจการใดๆให้ก้าวหน้าให้เป็นมหาเศรษฐีให้อยู่ดีกินดีโรคภัยไม่มีมาสู่และกราบลาหลวงพ่อโจอี้และหลวงพี่ทุกๆองค์ วันนี้เวลาห้าโมงตรง อีฉันก็คงไม่กล้าอยู่ วันนี้ต้องขอบายบาย ทั้งหญิงชายที่มาให้มีความสุขเถิดแฟนจ๋า ไว้ปีหน้าฉันจะมาให้ท่านดู ค่ะวันนี้ก็ต้องลาก่อนนะคะขอให้คุณพระรักษามีความสุขกายสุขใจทุกท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ